สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินนี่พาเพลินนะจ้ามื้อนี้พี่จินนี่กะจะพาไปเที่ยวทุ่งนาเนาะจ้าไปเก็บผักหนอกรู้จักผักหนอกบ่จ้าผักใบบัวบกนะจ้าเป็นใบบัวบก แบบว่าทุ่งนานะคะ ใบบัวบกที่แบบเขาเก็บตามทุ่งนาที่ ที่เพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วมันก็จะเกิดเป็นต้นเล็กๆเล็กๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บกันเนาะจ้า ไปเที่ยวทุ่งกันจ้า ไปเลยค่ะ คุณยาย คุณยายเนียงเป็นเหตุจ้า ถึงได้มาเก็บผักหนอกก็สั่นก็บ่ได้มาพี่น้องจ้า เพิ่นซื้อปลา ซื้อปลาคอน้อยโลหนึ่งเจ็ดสิบบาท ผู้เฒ่าเนาะกะยายก็อายุแปดสิบกว่าแล้วล่ะ เพิ่นว่าให้มาเก็บผักส้มให้แน่ เฮาก็บ่รู้ว่าผักส้มมันเป็นจั่งใดแต่ว่ากะคลับคล้ายคลับคลาว่า เคยเก็บแต่น้อยๆเนาะเพิ่นว่าสิคือผักไห่ไก่ ผักไห่ไก่อิหยังอีกเนาะ <laughs> บางคนก็รู้จักบางคนอาจจะบ่รู้จักเนาะค่ะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกัน คุณยายเฒ่าอยากกิน เพิ่นอยากกินแบบว่า เพิ่นจะเอาไปต้มส้มปลาค่อเพิ่นจั่งซี้นะก็เลยเลยได้ออกมา ถ้าซั่นก็บ่ได้ออกมาดอกพี่น้องจ๋าก็เลย มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าผักส้มยายแม่ยายเนียงน่ะ มันเป็นแบบใดเก็บหาเก็บยากแฮงแปลว่าผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะค่ะเพิ่นเคยกินแบบนั้นเนาะก็เลยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะ นี่จ้าผักส้มเพิ่นเอิ้นทางอื่นบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังยายเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปใส่ต้มปลาค่อเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็มาบ่ได้เนาะเฒ่าแล้วก็เลยอ๋อได้เยอะอยู่น้องอำก็ได้เยอะกัน นี่ดิเป็นแบบนี้นะคะ เก็บมา เอาไปให้ยายเฒ่าต้มใส่ปลาถ้าสั่นก็บ่ได้มาดอกพี่น้องจ้าเออนี่ละพี่น้องเขาก็เอามีมีดน้อยมาเนาะเขาก็มาจิ้มเอาแบบนี้เอาไปล้างเนาะค่ะแล้วก็ไปต้มใส่ปลาคอต้มใส่ปลาผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะแต่ว่าเฮานี่ต้ม ต้มส้มต้มยำธรรมดาเฮาก็เออกินได้แล้วแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นมักแบบนี้เนาะค่ะเอาเอามีดตัดหากมันออกมันก็มันก็หลุดแล้วจ้ะแบบนี้เลย จิ้มจิ้มเอาแบบนี้เลย เก็บผักหนอกก็ได้นิดนึงผักโสมนิดนึงเอาไปให้ยายนำโอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปหาเบิ้งละแวกแถวแถวนี้เบิ้งอีกก่อนนะคะ อันนี้มาหม่องไม้จ้างามๆพี่น้องเขาจะแบบว่าเปิดฟางเอาเนาะค่ะเขาจะอยู่ตาม ตามต้นเขาก่อฟางแบบนี้เขาก็เก็บเลยจ้ะ ก็ต้นใหญ่กว่า อยู่ทุ่งนายายอยู่แบบนี้นะ มาหม่องใหม่จ้ะทุ่งนา ติดบ้านเลย นี่ทางเข้าบ้าน เก็บเก็บใกล้บ้านบ่เป็นตาย้านพี่น้อง คนบ้าคนดีก็หลาย บ่อยากไปไกล
ที่กินอาหารมาเลย
หือ โอ้ย ดึงบ่ได้ฮอดรากพี่น้องเอ้ย
แต่สิได้ฮอดหากคือบ่
ต้นพอดีกิน พอดีกิน เป็นเบี้ยน้อยๆ
คนไม่เก็บหลาย
นี่ สวยๆแบบนี้
เป็นแต่อัน
คนก็เก็บขายหลายเด้พี่น้อง
มีแต่
เขาเจ้าขายก็โลสองร้อยพู้น ขีดละซาวบาท
มีแต่ไม่กินแต่แม่ขาย
อันนี้บ่เก็บขายแล้วค่ะ เก็บไปกิน เก็บไปกินก็ยังยากอยู่พี่น้องเอ้ย งาม เปิดเอาน้ำฟาง อยู่น้ำแบบจั่งซี้แล้วจ้ะ แล้วก็เก็บเอาเลย เบี้ยน้อยแฮงแฮง